ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดู CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ ก็ยกชุดหน้าของตัว CBR หกห้าศูนย์ R มาใส่เลยนะครับ แผงคอ upside down ล้อหน้า ระบบ ABS ด้วยนะ เซนเซอร์ ABS ยกมาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเซนเซอร์เดิมของ ABS เดิมเขามันโชว์เพราะว่าตัวเขาอ่ะมันเป็น ห้าสิบเอ่อหกสิบร่อง แต่อันนี้มันเป็น ห้าสิบร่องนะครับ ห้าสิบร่อง ก็ส่งมาตัดแบบ ABS ใหม่ ก็คุยกันสักพักหนึ่งครับ ABS เนี่ยเราก็แจ้งคำว่าถ้าเกิดตัดแล้วอ่ะแล้วแล้วถ้าเกิดว่า หกห้าศูนย์ F อ่ะร่องมันใหญ่ วงมันกว้าง ถ้าเกิดว่ามันจะอ่านไม่ได้ก็เขาบอกเขาไม่เป็นไรเขาอยากลอง ก็ก็หมายความว่าแล้วก็อิงอิงสเกลเดิมนะครับ แต่ว่าเราขยายขยายนอกขยายปีกนอกออกมาอีกฮะแล้วก็รูเนี่ยเท่าเดิม แต่ว่าร่องเนี่ยเรากัดให้ได้ หกสิบร่องเท่าเดิมของ หกห้าศูนย์ F นะครับ นี่นะครับทำให้มันยาวขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวส่งไปให้ลูกค้าเดี๋ยวรอลูกค้าแจ้งกลับมาว่ามันใช้งานได้ไหมบางบางอย่างเนี่ย มันก็ใช้ได้นะ บางอย่างใช้ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน รูอย่างเงี้ยเห็นเห็นเข้าใจว่า เออ จากของเดิมห้าสิบนะครับ ไปเล็กไปย่อยมันเล็กลงแต่มีห้าสิบร่องเนี่ย เคยอ่านแล้วไหมเคยทำแล้วมันอ่านไม่ได้นะบางรุ่นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวส่งให้ลูกค้า แต่ก่อนทำแจ้งลูกค้าแล้วว่า ถ้าทำมันอาจจะอ่านไม่ได้นะ ต้องดูอีกทีนึงเขาบอกเขาไม่เป็นไรเขายอมรับได้เขาไม่อยากให้ ABS เขามันกว้างไปนะครับ เดี๋ยวว่ากัน